สวัสดีครับ ขอต้อนรับคนเข้าสู่ ohbigz Channel นั่นเองนะผมแล้ววันนี้เราอยู่เกม Summoner War นั่นเองนะฮะแล้ววันนี้ก็ผมเราจะมาทำการเปิด scroll กันเออเพราะว่าเมื่อกี้ผม stream เปิด scroll ให้กับคนที่มาฝากเปิด scroll น้องดี แล้วได้ตัวโคตรดีทุกคนวันนี้ฟ้าผ่าโคตรแจ่มอาทิตย์นี้ผมเปิดได้ห้าดาวแสงมืดสี่ตัวติดกันแล้วอะให้กับคนที่มาฝากเปิด scroll นะ ขอร้องละขอร้องขอตัวดีๆมาแล้วนุกนุกโอ้ยรอแล้ว โอ้ยรอแล้ว แล้ววันนี้ของโคตรดีทุกคน ผมก็เลยคิดว่าถ้ามาเปิด ไอ ดี ตัวเองเนี่ย มันก็มีโอกาสน่าจะได้ของดีหรือเปล่านะฮะ เออ มาเดี๋ยวผมมากดรับของรางวัลจากทุกกิจกรรมก่อน เออ แล้วก็ตอนนี้เกม Summoner War Lost Centuria เนี่ย เกมใหม่ของ Summoner War ตอนนี้มันเปิดแล้ว เออ แล้วตอนนี้ผมได้ scroll เดี๋ยวผมหาก่อนมีแสงมืดไหมเออ หลักๆเนี่ยผมอยากเปิด scroll แสงมืดเว้ยทุกคน แล้วก็ใครก็ตามที่เข้าไปเล่นใน Summoner War Lost Centuria เนี่ย แล้วถ้าเล่น พี วี พี ถึง rank ที่กำหนดเนี่ย มันจะสามารถมากดรับของรางวัลได้ เออ เนี่ย ถึง rank Silver V เนี่ยจะสามารถมี background สวยๆได้ นี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยดีกว่า อ่า อันไหนวะเนี่ยเดี๋ยวหาแป๊บนึงนะ นี่อันนี้เลยทุกคน นี่เลยครับผม สวยงามนะฮะ โดยวิธีการก็ไม่ยากเลยครับผม ก็คือ พี วี พี จนถึง rank Silver V นะฮะ Silver V นี่ก็จริงๆไม่ยากนะคนเล่นประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงก็ได้แล้วอะมาเดี๋ยวผมขออนุญาตรับ scroll Legend เลยละกัน แล้วก็จากกิจกรรมเก่าๆด้วย กิจกรรมครบรอบเจ็ดปีผมยังไม่ได้กดรับ scroll ห้าดาวแท้เลยนะ เออ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมีเปิด scroll ห้าดาวแท้ด้วย เออ แลกมาเลย แลกมาเลย แล้วก็ scroll แสงมืดด้วย แสงมืดด้วย จัดไปครับผม คลิปนี้มีห้าดาวแน่ๆทุกคน ยังไงก็มีห้าดาว Legend Transcendent แสงมืด มาไป Channel สิบสองก่อนเลย อ่ามอนเคลียร์แล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการเปิด scroll ส้มราวๆประมาณสามสิบเก้าใบ scroll ธาตุผมยังไม่เปิดแล้วกัน เก็บไว้ก่อน แล้วก็ scroll แสงมืดห้าใบ Legend สักห้าใบแล้วกัน แล้วก็ Transcendent ใบหนึ่งโอเคป่ะ หลักๆก็คือจะมาเปิด scroll Transcendent แหละ แล้วก็แสงมืดนะฮะ scroll ส้มแค่ของแถมมา สาม สอง หนึ่ง ไป หวังว่าวันนี้เราจะได้ใช้ปีกม่วงก่อนที่เราจะไปถึง scroll Transcendent นะ คือผมไม่ได้มอนใหม่มาเล่นแบบโคตรนานแล้วทุกคนเกม Summoner War นะ ตั้งแต่ไอแพ็ค scroll เจ็ดปีเข้าเนี่ยผมยังไม่ได้มอนใหม่ๆมาเล่นเลย มา รอบก่อนที่อัดคลิปอะเผลอลั่น scroll ห้าดาวแท้ไม่ซ้ำไปแม่งได้ demon ลม แม่งได้ตัวที่แบบจังไรที่สุดในตัวที่ผมยังไม่มีอะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะไอตัวนี้ผมเลือกเหรอวะทุกคนผมเลือก demon ลมเหรอไม่ผมไม่ได้เลือก demon ลม what เอ้ยเมื่อกี้ผมไม่ได้เปิด scroll ฉลองครบรอบเจ็ดปีใช่ไหม
มันเป็นแท่นเปิดสกอร์อันใหม่
ใช่ทุกคนเมื่อกี้ไม่ได้เปิด scroll ฉลองครบรอบเจ็ดปี ผมอยากได้พู่กันไฟพู่กันลมเฮ้ยจริงๆพู่กันลมมีแล้วอยากได้พู่กัน ไฟไหมล่ะ แม่งเอ้ย sniper ไม่เอา sniper ไม่เอานะฮะอยากได้ห้าดาวทุกคน ตัวซ้ำไม่เอาด้วยนะตัวซ้ำไม่มีประโยชน์ทุกคนจังหวะเนี้ย หุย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 กระตุกทุกคน โอ้โหลืมไปเปิดในมือถือมันกระตุกอยู่แล้วนะฮะจริงๆ scroll ส้มอ่ะผมถือว่าเปิดสังเวยไปแล้วกัน ไฮไลท์จริงๆอ่ะอยู่ใน scroll แสงมืด วันนี้ผมเปิด scroll แสงมืดให้กับแขกรับเชิญอ่ะ อุ้ย เขาเอา scroll แสงมืดมาเปิดกับผมห้าสิบใบผมเปิดได้สิบผ่าเออ แล้วแต่ละผ่า แม่งเป็นฟินิกซ์มืดมีเงือกแสง มีเอเจนต์แสงมีฮอลัสมืดโอ้โหคือแต่ละตัวคือโคตรดี ผมยังอยากได้เลยอยากโอนไอ้ตัวเงือกแสงเข้า ไอ ดี ตัวเองนะฮะบ้าจริงหุย โอ้โหแม่งเอ้ย งามไส้แต่ไม่เป็นไรก็ยังดีกว่าห้าดาวซ้ำแล้ววะ ห้าดาวเอาเวกสะเดาะเคราะห์ไปทุกคน สะเดาะเคราะห์ไป ขอแบบแจ่มๆใน scroll แสงมืดก็พอ สกอร์ส้มเดี๋ยวนี้ผมเปิดผมแทบไม่คาดหวังอะไรเท่าไหร่แล้วอะ โอกาสได้ตัวไม่ซ้ำมันยากนะฮะจาก scroll ส้มเนี่ย โอเคมาทุกคน scroll แสงมืดแสงมืดขอไปหนึ่งหนึ่งศูนย์แล้วกันมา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 ทุกคนเอาหน่อยเอาใจช่วยผมหน่อยทุกคนผ่าออกมาเป็นเงือกแสงเมียมืดก็ยังดีเป้าหมายสูงสุดเราคือออราเคิลมืดแต่ว่ามันก็ยากแหละแต่จงมีความเชื่อนะฮะสาม สอง หนึ่งไปครับ อื้อหือ Inferno อีกสี่ใบปึ๊บ อื้อหือเยติ โอ้ยมันผ่ายากผ่าเย็นจังไว้ scroll แสงมืดเนี่ยนะ ปรมาจารย์หมัดเมาสาม สอง หนึ่งไป อุ้ยทุกคนขอตัวดีๆได้ไหมอะ ได้ไหมเล่า อุ้ย คีตะเทพีมืดนะฮะน้องเชอปางมืดไอตัวนี้ไม่รู้ดีหรือเปล่าแต่มันน่าจะเล่นคู่กับ joke ศาสตร์ได้มั้งเออเท่าที่ผมจำได้
โอ้โห แม่งเอ้ย งามไส้
ก็ดีครับผมก็ดีไม่เร็วถือว่าได้ตัวใหม่ๆมาเล่นบ้าง โอ้คันมือเลยว่ะทุกคนมา scroll legend ห้าใบแล้วก็ scroll transcendent แล้วกันเนอะเดี๋ยวกลับ channel สิบสองก่อนอุตสาฟ้าผ่ามาห้าใบสาม สอง หนึ่งไป ผมดูไม่ออกว่ามันจะได้ห้าดาวอู้โอ้โหแม่งซ้ำซ้ายซ้ำขวาเลยอะ โอ้ยเจ็บปวดว่ะวันนี้ผมต้องมีมอนใหม่เล่นให้ได้ทุกคนผมต้องมีมอนใหม่เล่นให้ได้เอาออราเคิลไฟมาแล้วกัน แม่งเอ้ยเซ็งเป็ดแรกเลยปีกแรกปีกไปออไฟ ไม่เอาออไฟซ้ำนะฮะอุตส่าห์โชคดีแล้วนะทุกคนเปิด legend แล้วได้ห้าดาวนี่แม่งคือหนึ่งในยี่สิบเลยนะหนึ่งในยี่สิบอะเพื่อนไป ไอตัวนี้น่าจะสี่ จากทรงแล้วน่าจะสี่จากทรงแล้วน่าจะสี่ไป อันนี้ก็น่าจะสี่ผ่าพิ้วๆอย่างนี้หกสิบ เอฟ พี เอส แบบนี้สี่แน่นอนสาม สอง หนึ่งไป <sighs> อือหือไหนลองลองดูกระแสดิ <laughs> ไม่หลับไม่นอนยังมาเปิดสกอร์อีกนั่นสิถามไข่ถามตัวเองนี่แหละสามสองหนึ่งไป อืม แม่งเอ้ย แม่งเอ้ยแม่งเอ้ยเอเจนต์ลมมา scroll Transcendent ทุกคนไม่รู้จะอยากได้ตัวอะไรแล้วอ่ะผมอยากได้พู่กันน้ำพู่กันน้ำพู่กันไฟโอเคป่ะสาม สอง หนึ่งไปครับ ไปครับผม พู่กันไฟพู่กันน้ำ โอ้ยซ้ำซ้ายซ้ำขวาเลยอ่ะ
ห้าดาวอเวกสะเดาะเคราะห์ไปทุกคน
แย่ว่ะกิจกรรมนี้ผมไม่เติบโตอีกแล้วเหรอเนี่ยเออเรียบร้อยครับผมได้ห้าดาวไปทั้งหมดกี่รอบวะสองรอบสะเทือนอารมณ์ว่ะทุกคนแม่งเอ๋ยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ราวๆประมาณนี้แล้วกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะอัดต่อเลยทุกคนเป็นแพ็คฤดูใบไม้ผลิที่ผมเติมไว้ตั้งนานแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นฤดูใบไม้ผลิหรือเปล่านะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครผ่านมาดูแล้วชอบเนี่ยฝากกดถูกใจครับผมแล้วก็ Subscribe Channel ของ ohbigz ไว้ด้วยแล้วกันนะผมและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีสุ่มสกอร์หัวอุ่นๆแบบนี้อีกแล้วกันนะฮะมาเดี๋ยวผมรีบปิดคลิปแล้วเดี๋ยวจะได้อัดต่อยังไงฝากติดตามไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับไปลงบ๊ายบาย peace วู้